สิบขอหนักๆแล้วกันนะ bet สิบ โอ้โหแล้วดอกนี้ ละคูณสิบแปด โอ้เสียดาย เสียดายนะที่ตัวแพงมันไม่เข้านะ กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยวันนี้เจอกับเฮียเราอีกเช่นเคยนะท่านผู้ชมวันนี้เรามากับเกมกาดิชานะ เกม พระพิฆเนศแห่งโชคลาภของเรานั่นเองนะท่านผู้ชมใครที่กดเข้ามาดูคลิปก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮียเราทำคลิปต่อไปด้วยฮะ วันนี้เราพกทุนมาไม่เยอะนะเออห้าสิบบาทนี่ มาลองปั่นดูนะ ว่าเกมจะแจกไหมวันนี้ มา เดี๋ยวลอง เริ่มกันเลยดีกว่า อือหือตัวเดียวก็ไม่มาให้นะโอ้โห มาดูกันนะมันจะให้เราหรือเปล่า เบ็ดเอทุนเราน้อยด้วยนะ <laughs> เอายังไง ขออีกตัว ตังจะหมดแล้ว นั่นไงมาจนได้ พอตังใกล้หมดแล้วมาดีจริงๆเลยแม่เกม ไหลยาวๆหน่อย สวยงาม สวยฮะดอกนี้ เป็น เอ ได้ไหมเออ คูณสองไหม ไหลไป สิบบาท แล้วหน้าคนโอ้ยเก้าสิบ ไปต่อ กำไรดอกแรกมาแล้ว รางวัลก้อนโต จะให้เราอีกไหมเอ่ย โอ้โหจบไปแล้ว อ่ะ ร้อย หกสิบกว่าบาทลองขยับเบ็ดห้าไปเลยแล้วกันท่านผู้ชม เออแล้วขอตัวผู้หญิงนั่นไงโอ้ยดอกนี้ โอ้ยไหลต่ออีก นี่เบ็ดห้าของแท้นะ ขอเต็มดอกอย่างนี้บ่อยๆนะ <laughs> เวลาเข้าฟรีต้องขอหนักๆ มาไหม เอาอีกหน่อยดิโหย ยังไม่สะใจเลยนะ ยังได้กำไรนิดๆหน่อยๆเอง เออ เอออะไรไป ลองขยับเบ็ดสิบไปเลยแล้วกัน เบ็ดห้าไม่เข้าแล้วแจกรอบเดียวนะท่านผู้ชม เรายังไง ยังไงเอ่ย มันมาแล้วโอ้ย ขยับเบ็ดต้องมานะเบ็ดสิบขอหนักๆแล้วกันนะเบ็ดสิบ โอ้โหแล้วดอกนี้ ละคูณสิบแปด โอ้เสียดาย เสียดายนะที่ตัวแพงมันไม่เข้านะ คูณเยอะซะด้วยนะท่านผู้ชม เออ เออ อือหือถ้วยเหลือง ไม่มาให้ ขอผู้หญิงเต็มหน้าหน่อยแล้วกัน มีมาไหม เออไหลไป เออ คูณสิบสองไปแล้ว อืม รางวัลก้อนโตไป สองหมุนสุดท้ายโอ้ยเต็มดอก อือทำไมไม่เป็นเจ จบไปแบบสวยงามท่านผู้ชมกำไรนิดๆหน่อยๆก็เอาอ่ะ ใครที่กดเข้ามาดูคลิปก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮียเรารับคลิปต่อไปด้วยนะฮะ วันนี้ก็พอแค่นี้เลยนะได้กำไรนิดๆหน่อยๆก็โอเคแล้วนะท่านผู้ชม <laughs> นะ ได้เราพกมาห้าสิบแล้วได้พันหนึ่งนี่ก็ถือว่าโอเคนะได้ก็เลิกเออ อ่ะเฮียเราก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะท่านผู้ชม กราบสวัสดีฮะ
Make 'em spicy, Papa.